แฟนคลับฮือฮาเบลล่ากล่าวไว้แบบนี้ดังโต้งคุกเข่าขอปรางแต่งงาน อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปี ที่เพิ่งขึ้นแท่นเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับปรางณรันกับโต้งทูพีท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกที่นิวยอร์กเพื่อนพี่น้องคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่ร่วมแสดงความยินดีจำนวนมาก หนึ่งในผู้ที่แสดงความยินดีคือเบลล่ารานีนางเอกสาวที่ตอนนี้มีข่าวว่าเลิกกับพระเอกหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์โดยสาวเบลล่าเข้ามาแสดงความยินดีกับปรางว่า congrats นะแม่จันวาดวงเล็บหัวใจสีขาวท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ต่อจำนวนมากทั้งบอกว่าเบลล่าจ๋าอยากให้หนูลงเอยแบบนี้เหมือนกันนะคะ วันแถลงขอให้เป็นข่าวดีนะคะดังทั้งคู่จากใจ อยากเห็นพี่เบลกับพี่เวียร์แบบนี้บ้าง ครบรอบสิบปีก็อยากเห็นงานของพี่เวียร์และพี่เบลแบบนี้บ้างนะคะ วันที่ สามสิบ นี้เราฟังจากปากเบลไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร เราก็จะติดตามทุกผลงานของเบลตลอดไป